สวัสดีเช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2567 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีรายการไหนที่ลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ 10 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่แรกเป็นนครราชสีมา FC แพ้การท่าเรือ FC ไปด้วยสกอร์ 2-3 ลำพูนวอริเออร์แพ้ขอนแก่นยูไนเต็ด 0-1 และเมืองทองยูไนเต็ดเสมอกันกับ BG ปทุมไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี 22 คะแนน อันดับ 2 การท่าเรือ FC มี 21 คะแนน อันดับ 3 แบงค็อกยูไนเต็ด 18 คะแนน อันดับ 4 BG ปทุม 15 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอุทัยธานี FC ที่มี 15 คะแนนเช่นกันครับ และเรามาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ โดย 3 อันดับที่อยู่ในโซนตกชั้น ได้แก่อันดับ 14 ขอนแก่นยูไนเต็ดที่มี 6 คะแนน อันดับ 15 ระยอง FC 5 คะแนน และอันดับ 16 เป็นทางนครปฐมยูไนเต็ดที่มีเพียง 4 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ 8 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 7 คู่ โดยเริ่มจากท็อตแนมฮอสเปอร์เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 4-1 คู่ต่อมาเป็นอิปสวิชทาวน์แพ้เอฟเวอร์ตันไป0-2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-1 และฟูแล่มแพ้แอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 1-3 คู่ต่อมาเป็นนิวคาสเซิลแพ้ไบรตันไป0-1 เซาท์แฮมป์ตันแพ้เลสเตอร์ซิตี้ไป2-3 และ AFC บอร์นมัธเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งอันดับ 1 ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่มี 18 คะแนน อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 17 คะแนน อันดับ 3 อาร์เซนอล 17 คะแนน อันดับ 4 แอสตันวิลล่ามี 17 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางไบรตันที่มี 15 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ 18 คริสตัลพาเลสที่มี 3 คะแนน อันดับ 19 วูฟแฮมป์ตันมี 1 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง 1 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ 7 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 6 คู่ โดยเริ่มจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ 2-1 คู่ต่อมาเป็นไมน์ 05 แพ้อาเบไลซิก 0-2 ไฟบวกเอาชนะ FC เอาบวดไปได้ 3-1 บรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคชนะไฮเดนเฮม 3-2 ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะโบคุมไปได้ 3-1 และบาเยิร์นมิวนิกถล่มเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี 17 คะแนน อันดับ 2 อาร์เบไลซิกมี 17 คะแนน อันดับ 3 ไฟบวก 15 คะแนน อันดับ 4 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 14 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มี 13 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ 16 ซังเปาลีที่มี 4 คะแนน อันดับ 17 ฮวนสไตน์คิวมี 2 คะแนน และอันดับ 18 เป็นทางโบคุมที่มีเพียง 1 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเจโนเสมอกันกับโบโลญญาไปด้วยสกอร์2-2 โคโมเสมอกับปาม่าไป1-1 เอซีมิลานเอาชนะอูดิเนเซ่ไปได้1-0 และยูเวนตุสเอาชนะลาซิโอไปได้1-0 เช่นกันครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันบ้างครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางนาโปลีที่มี 16 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 ยูเวนตุสมี 16 คะแนน อันดับ 3 อินเตอร์มิลาน 14 คะแนน อันดับ 4 เอซีมิลานมี 14 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางลาซิโอที่มี 13 คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ 18 เลสเช่ที่มี 5 คะแนน อันดับ 19 มอนซามี 4 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางเวเนเซียที่มี 4 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากเอตเลติกบิลเบาเอาชนะเอสปันยอลไปได้ 4-1 โอซาซูน่าแพ้เรอัลเบติสไปด้วยสกอร์1-2 คิโรนาแพ้เรอัลโซเชียดัด0-1 และเซลตาบิโกแพ้เรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์1-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นบาร์เซโลนาที่มี 24 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริด 24 คะแนน อันดับ 3 เอตเลติโกมาดริด 17 คะแนน อันดับ 4 เอตเลติกบิลเบา 17 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางบียาเรอัลที่มี 17 คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ท้ายตารางได้แก่อันดับ 18 เรอัลบายาโดลิดที่มี 8 คะแนน อันดับ 19 บาเลนเซียมี 6 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางลาสพาลมาสที่มีเพียง 3 คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงเล่นนัดที่ 8 ของฤดูกาลกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นบรัสเสมอกันกับแรนไปด้วยสกอร์1-1 แซงเอเตียนแพ้ลอง0-2 และปารีสแซงแชร์แมงเอาชนะสตาบูไปได้ด้วยสกอร์4-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางปารีสแซงแชร์แมงที่มี 20 คะแนน อันดับ 2 RS โมนาโกมี 20 คะแนน อันดับ 3 โอลิมปิกมาร์เซ 14 คะแนน อันดับ 4 ลิวมี 14 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางลองที่มี 14 คะแนนเช่นกันครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ครับ โดยเริ่มจากสปาร์ตารอตเตอร์ดัมเสมอกับอัลเมเรซิตี้2-2 อาแซดอักมาแพ้ PSV ไอโฮเฟน1-2 RKC วาวายเสมอ FC ทเวนเต้2-2 NEC ไนเมเกนชนะ SC ฮีเรนวีนไป3-0 และโกอาเฮดอีเกิลแพ้เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไปด้วยสกอร์1-5 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชีลีกกันบ้างครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็น PSV ไอโฮเฟนที่มี 27 คะแนน อันดับ 2 FC อูเทรค 19 คะแนน อันดับ 3 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 16 คะแนน อันดับ 4 อาแซดอักมามี 16 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทาง FC ทเวนเต้ที่มี 15 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ 10 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 10 คู่ โดยเริ่มจากออกซฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปด้วยสกอร์1-1 ลูตันทาวน์ชนะวัตฟอร์ดไปได้3-0 คาร์ดิฟซิตี้เอาชนะพลีมัธไปได้5-0 เปรสตันนอร์ทเอนด์ชนะโคเวนทรี1-0 และเชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้เบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์0-2 คู่ต่อมาเป็นสโต๊กซิตี้เสมอกับนอริชซิตี้ไป1-1 แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะสวอนซีซิตี้1-0 มิดเดิลสเบอร์แพ้บริสตอลซิตี้0-2 มิลวอลเสมอดาร์บี้เคาน์ตี้1-1 และควีนพาร์คเรนเจอร์แพ้พอร์ตสมัตไปด้วยสกอร์1-2 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเบอร์ลี่ที่มี 21 คะแนน อันดับ 2 ซันเดอร์แลนด์มี 19 คะแนน อันดับ 3 ลีดยูไนเต็ด 19 คะแนน อันดับ 4 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 19 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่มี 18 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ 9 ลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากเคเซเรสปอร์เสมอกับกาเซียนเทปไปด้วยสกอร์2-2 แทรบซอนสปอร์ชนะอิสตันบูลบูยุกเซกไปได้1-0 อียุปสปอร์ชนะกัสเทป1-0 และอันตันยาสปอร์แพ้กาลาตาซารายไปด้วยสกอร์0-3 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางกาลาตาซารายที่มี 25 คะแนน อันดับ 2 ซัมซันสปอร์มี 18 คะแนน อันดับ 3 เบซิกตัส 17 คะแนน อันดับ 4 เฟเนบาเช่มี 16 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอียิปต์สปอร์ที่มี 15 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดต ผลการแข่งขันนัดที่ 34 กันทั้งหมด 7 คู่ โดยเริ่มจากคาชิวะเรโซเสมอกับมาชิดาเซเวียไปด้วยสกอร์1-1 คาชิมะแอนเลอร์เสมอวิสปาฟุกุโอกะ 0-0 เกียวโตซังกะชนะซากันโทสุไป2-0 และนาโกย่าแกรมปัสแพ้คอนซาโดเล่ซัปโปโรไปด้วยสกอร์0-2 คู่ต่อมาเป็นโชนันเบลมาเร่เอาชนะซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไปได้2-1 เซเรโซโอซาก้าแพ้จูบิโลอิวาตะ1-2 และโตเกียวเวอร์ดี้เอาชนะอุราวะเรดไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเจลีกกันบ้างครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาที่มี 65 คะแนน อันดับ 2 วิสเซลโกเบมี 64 คะแนน อันดับ 3 มาชิดาเซลวี 60 คะแนน อันดับ 4 คาคิมาแอนเลอร์มี 54 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางกัมบะโอซาก้าที่มี 54 คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่ง 3 อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ 18 จูบิโลอิวาตะที่มี 35 คะแนน อันดับ 19 คอนซาโดเลซัปโปโร 32 คะแนน และอันดับ 20 เป็นทางซากันโทสุที่มีเพียง 26 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ 7 ลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นอัลไรเอ็ดเสมอกับอัลเวดาเมกะไป2-2 อัลดาฮัมเสมออัลทาวอน2-2 และอัลอิติฮัดเอาชนะอัลคาดิซิยาไปด้วยสกอร์3-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนซาอุโปรลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นอัลฮิลาลที่มี 21 คะแนน อันดับ 2 อัลอิติฮัดมี 18 คะแนน อันดับ 3 อัลนัสเซอร์ 17 คะแนน อันดับ 4 อัลชาบับมี 12 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางอัลทาวอนที่มี 11 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียม ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเวเตอร์โลแพ้คลับบรูซไปด้วยสกอร์1-2 คู่ต่อมาเป็นเซอร์เคอร์บรูซเสมอ FCV เดนเดอร์ 0-0 และยูนิยงแซงกิลุสเสมอ KAA เกนไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 เช่นกันครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาลีกซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นวาสเทรัสเสมอกันกับเมาโมไปด้วยสกอร์1-1 เอฟบอกแพ้ฮักเคนไปด้วยสกอร์1-3 และฮัมสตัดเอาชนะซิริอุสไปได้ด้วยสกอร์3-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันนัดที่ 9 กันไป 5 คู่ โดยคู่แรกเป็นชัยนาทฮอนบิลแพ้แพร่ยูไนเต็ด0-1 ชลบุรี FC ชนะมหาสารคาม STB 2-0 นครศรียูไนเต็ดแพ้เชียงใหม่ยูไนเต็ดไป1-3 โปลิศเทโร FC แพ้ดีพีกาญจนบุรีไป1-2 และตราด FC เสมอกันกับลำปาง FC ไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 กันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นแพร่ยูไนเต็ดที่มี 25 คะแนน อันดับ 2 ชลบุรี FC มี 19 คะแนน อันดับ 3 มหาสารคาม STB 16 คะแนน อันดับ 4 อยุธยายูไนเต็ดมี 14 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเกษตรศาสตร์ FC ที่มี 13 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา2เยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงเล่นนัดที่ 9 ของฤดูกาลกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากฮันโนเวอร์ 96 เอาชนะชาลเก้ 0-4 ไปได้ 1-0 ยานเรเกนเบิร์กแพ้ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟไป 0-3 พรอยเซนมุนสเตอร์เสมอเอเวอร์เบิร์ก 1-1 และไกเซอร์สลอตเทนเอาชนะพาเดอร์บอร์นไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกา2เยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟที่มี 20 คะแนน ส่วนอันดับ 2-5 ต่างก็มี 16 คะแนนเท่ากันทั้ง 4 ทีม ซึ่งได้แก่อันดับ 2 FC มักเดเบิร์ก อันดับ 3 คาลสรู อันดับ 4 พาเดอร์บอร์น และอันดับ 5 เป็นทางฮันโนเวอร์ 96 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ 9 ของฤดูกาลกันไป 5 คู่ โดยเริ่มจากซุติโรออโต้แพ้ปีซ่าไป 1-2 ซาแลนิตาน่าแพ้สเปเซีย 0-2 โมเดนาเสมอปาเลโม 2-2 ซิตาเดล่าเสมอโกเซนซากัลโช่ 0-0 และเบรสชาแพ้ซาซูโอโลไปด้วยสกอร์ 2-5 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางปีซ่าที่มี 22 คะแนน อันดับ 2 สเปเซียมี 19 คะแนน อันดับ 3 ซาซูโอโลมี 18 คะแนน อันดับ 4 ยูเวสตาเบียมี 14 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเบรสชาที่มี 13 คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป 5 คู่ครับ โดยเริ่มจากมาลาก้าเสมอกันกับเรอัลโอบิโด 0-0 เดปอร์ติโวลาคอรุญญาเสมอซีดีเอลเดนเซ่ 1-1 กาสตายอนชนะเลบานเต้ไป 2-0 กรานาดาชนะเตเนริเฟ่ไปได้ 4-0 และมิรานเดสเอาชนะเออิบาไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 และมาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นราซิ่งซานตาแดที่มี 20 คะแนน อันดับ 2 มิรานเดส 18 คะแนน อันดับ 3 เรอัลซาราโกซา 16 คะแนน อันดับ 4 ฮูเอสกามี 16 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางกาสตายอนที่มี 16 คะแนนเช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ